สวัสดีครับผม อัปเดตงานให้ชมอีกครั้งนะครับผม เข้าวันที่หกแล้วนะครับผมในการทำตัวโรง กันสาดยื่นมานะครับผมเป็นการต่อหน้าบ้านแล้วก็เป็นรูปตัว L นะ เป็นวันที่หกนะครับผมตอนนี้อยู่ที่เมืองอุบลนะครับผมจังหวัดอุบลนะ ก็มาต่อเติมหลังคา นะครับผม ซ่อนรางนะครับผม นะ ก็คืบหน้าไปเยอะนะครับผมเชื่อมอีกประมาณสองวันก็น่าจะจบนะครับผมตัวซ่อนรางตัวนี้นะครับผม พื้นที่ทั้งหมดเจ็ดสิบกว่าตารางเมตรนะครับผม อ่านี่นะครับผมตัวแปร เหล็กโชว์ก็เชื่อมเสร็จแล้วนะครับผมตัวเหล็กโชว์นะ นี่นะครับผมก็มีการเชื่อมตัว อ่าส่วนรางตัวข้างในนี้นะครับผม เนี่ยตัวส่วนรางก็มีการเชื่อมเหล็กหน้าสี่แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะมีการใช้ตัวหน้าหกนะเหล็กกล่องขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะเป็นตัวซ่อนรางนะครับผมก็จะมองไม่เห็นตัวรางเลยแล้วก็ตัวแผ่นเมทัลชีตหรือแผ่นหลังคานะครับผม นะฮะ แบบนี้นะครับผม นะฮะ เป็นหลังคาซ่อนรางนะรางก็จะอยู่ข้างในนะครับผมเดี๋ยวจะมีเหล็กเหล็กใหญ่ปิดอีกข้างหนึ่งนะฮะก็จะไม่เห็นเลยทั้งหลังคาแล้วก็ทั้งรางนะครับผม นะครับผม อัปเดตหน้างานให้ชมนะครับผมสนใจทีมช่างสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม กำลังไล่เก็บตัวเชื่อมต่างๆนะครับผมนะไล่เก็บแต้มให้เต็มนะผมเพิ่มความแข็งแรงนะ การเชื่อมนะครับผม นะครับผมทีมงานฮะ นะตัว ตัวเฉียงตัวนี้นะครับผมเราประกบหน้าสี่คู่เลยนะครับผมมันจะแข็งแรงกว่านะ นะครับผมเพราะว่าเสา เสาจะไม่อยู่ตรงนี้นะครับผมมันจะเกะกะพื้นที่นะ เสาก็จะเบี่ยงออกนิดนึงนะฮะให้อยู่โซนตรงนี้นะให้ตรงกับตัวบ้านเลยนะฮะ นี่ครับผมเสา มันจะดีกว่านะครับผม เหล็กที่ใช้นะครับผมเป็นเหล็กกามาไนท์หมดเลยนะ นะครับผม เดี๋ยวจะมีการลงสีด้วยสีขาวนะครับผม ขาวด้านนะ มีการลงสีขาวนะ ลูกค้าต้องการสีขาวนะครับผม ปกติเขาจะใช้ดำด้านนะแต่ตัวนี้ใช้สีขาวฮะเพราะว่า ตัวบ้านนะครับผม นะครับผม ไล่เก็บตัวเชื่อมอยู่นะฮะ เพิ่มให้แข็งแรงนะผม เสาก็ความห่างหกสิบเซนนะเสา นี่ฮะผมหน้าสี่ นะครับผมความห่างหกสิบเซนนะ นะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับจนเสร็จเลยนะครับผมสนใจทีมช่างสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมเรา รับงานทั่วประเทศเลยนะครับผม อัปเดตคุยราคากันได้นะครับผม